Ford Ranger 4 ประตูขับ 4 ผ่อนเพียง 5,000 บาท 72 งวดเท่านั้นค่ะ สายลุยห้ามพลาดกระบะ 4 ประตู แถมเป็นตัวขับ 4 และเป็นตัวยกสูงอีกด้วย กับคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า Ford Ranger Double Cab Highlander นะคะน้องเป็นเครื่อง 2.2 นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้ใหม่มากๆนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลย ตัวนี้มีบันไดปีนข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งาน ด้านท้ายนะคะ มีบันไดปีนท้ายมาให้กับคุณลูกค้าด้วย และภายในนะคะ คุณลูกค้าใหม่มากๆเลยนี่เลย คอนโซลด้านในได้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ใหม่มากๆ ปรับกระจกพับกระจกไฟฟ้าไปในตัวอีกด้วย และห้องโดยสารด้านหลังคุณลูกค้ากว้างมากๆ แล้วก็สะอาดมากๆด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เปิดราคาไปเลยนะคะ คุณลูกค้าเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้น รายได้เพียงแค่ 15,000 บาท สามารถซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์นะคะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ จองเพียง 199 บาทเท่านั้น ผ่อนไปเลย 5,000 บาทนะคะ 72 งวด หากสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือว่าฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลย หรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 092-447-8888 และ 099-967-1123 เพิ่มเพื่อน add ไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ